สำหรับวิดีโอนี้จะแสดงให้เห็นถึงวิธีการใช้เครื่องมือ Free Transform สำหรับการบิดเบือนรูปทรงที่เรียกว่า Distort Skew และ Perspective วิธีบิดเบือนรูปทรงในรูปแบบ Distort นั้นทำได้ 2 แบบ หลังจากที่เรียกใช้เครื่องมือ Transform โดยการกดคีย์ลัดปุ่ม Ctrl บวกตัวอักษร T จะเห็นว่ามีปุ่มต่างๆ แสดงอยู่บนเส้นของ Bounding Box และจุดต่างๆ เหล่านี้จะใช้สำหรับการบิดเบือน แบบแรก กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ แล้วนำเมาส์มาคลิกที่ปุ่มเหล่านี้ พร้อมกับเลื่อนเพื่อบิดเบือนรูปทรงตามที่ต้องการ ซึ่งการเลื่อนนั้นจะเป็นการเลื่อนที่ทำได้ในทิศทางที่เป็นอิสระ แบบที่ 2 ให้ใส่ Smart Object ที่ layer ตัวหนังสือ หรือเปลี่ยน layer ตัวหนังสือให้เป็น Vector Shape ถึงจะใช้แบบที่ 2 นี้ได้ จากนั้นเมื่อเรียกใช้เครื่องมือ Transform ด้วยคีย์ลัดปุ่ม Ctrl บวกตัวอักษร T แล้ว ให้คลิกขวา แล้วเลือกที่แท็บ Distort แบบที่ 2 นี้จะมีข้อดีคือ ไม่จำเป็นต้องกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ สามารถใช้เมาส์คลิกที่ปุ่มต่างๆ แล้วทำการปรับแต่งรูปทรงได้เลย เทคนิคสำหรับการบิดเบือนในรูปแบบ Distort นั้นมีอยู่ด้วยกัน 3 เทคนิคคือ ถ้ากดปุ่ม Shift ร่วมกับปุ่ม Ctrl ขณะทำการลาก จะทำให้การลากนั้นเป็นแนวเส้นตรง ไม่ว่าจะลากในแนวนอนหรือแนวตั้ง แต่ถ้ากดปุ่ม Alt ร่วมกับปุ่ม Ctrl ขณะทำการลาก จะทำให้มุมที่อยู่ตรงข้ามกับมุมที่คลิกลากนั้นบิดเบือนตามไปด้วย ในทิศทางตรงกันข้าม แต่ถ้ากดปุ่ม Shift บวกปุ่ม Alt ร่วมกับปุ่ม Ctrl ขณะทำการลาก จะทำให้มุมตรงข้ามกับมุมที่คลิกนั้นบิดเบือนตามไปด้วย แต่จะเป็นไปในทิศทางที่วิ่งเข้าหาหรือแยกออกจากกัน ต่อไปจะแสดงวิธีบิดเบือนในรูปแบบ Skew ซึ่งทำได้ 2 แบบเหมือนกับ Distort เช่นกัน แบบแรก กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ แล้วนำมาคลิกที่ปุ่มซึ่งอยู่ตรงกลางของเส้น Bounding Box ทั้ง 4 ด้าน จากนั้นก็ทำการลาก โดยถ้าปุ่มนั้นอยู่ในแนวตั้ง ก็ให้ทำการลากในแนวตั้ง แต่ถ้าปุ่มนั้นอยู่ในแนวนอน ก็ให้ทำการลากในลักษณะแนวนอน แบบที่ 2 คลิกขวาแล้วเลือกที่แท็บ Skew แบบนี้ไม่จำเป็นต้องกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ สามารถใช้เมาส์คลิกที่ปุ่มต่างๆ แล้วทำการลากปรับแต่งได้เลย เทคนิคสำหรับการบิดเบือนในรูปแบบ Skew นั้นมีอยู่ด้วยกัน 2 เทคนิคคือ ถ้ากดปุ่ม Shift ร่วมกับปุ่ม Ctrl ขณะทำการลาก จะทำให้การลากนั้นเป็นแนวเส้นตรง ไม่ว่าจะลากในแนวนอนหรือแนวตั้ง ถ้ากดปุ่ม Shift บวกปุ่ม Alt ร่วมกับปุ่ม Ctrl ขณะทำการลาก จะทำให้มุมตรงข้ามกับมุมที่คลิกลากนั้นบิดเบือนตามไปด้วย ในลักษณะทิศทางตรงกันข้าม รูปแบบสุดท้ายของการบิดเบือนรูปทรงคือ รูปแบบ Perspective ซึ่งทำได้2แบบเช่นกัน แบบแรกกดปุ่ม Shift บวกปุ่ม Alt ร่วมกับปุ่ม Ctrl ขณะทำการลาก และคลิกที่มุมใดมุมหนึ่ง จากนั้นให้ทำการเลื่อนเข้าหรือเลื่อนออกจากมุมตรงกันข้าม จะทำให้มุมตรงกันข้ามนั้นบิดเบือนตามไปด้วย โดยจะเลื่อนเข้าหาหรือแยกออกจากมุมที่คลิกนั่นเอง แบบที่ 2 คลิกขวาแล้วเลือกที่แถบ Perspective แบบนี้ไม่จำเป็นต้องกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ สามารถใช้เมาส์คลิกที่ปุ่มต่างๆ แล้วทำการลากปรับแต่งได้เลย สำหรับตอนท้ายของวิดีโอนี้ จะแสดงให้เห็นถึงส่วนที่เหลือสำหรับการ transform แต่ก่อนอื่นผมจะกดปุ่ม Ctrl บวกตัวอักษร T เพื่อเรียกใช้คำสั่ง Free Transform และคลิกจุด Location Point มาไว้ที่ด้านล่างตรงกลาง จากนั้นจะกดปุ่ม Ctrl บวกตัวอักษร H เพื่อซ่อนเส้น Bounding Box และตอนนี้ผมจะคลิกขวาเพื่อเลือกแถบ Rotate 90 องศา CW แถบนี้คือการปรับหมุนในทิศทาง 90 องศา ในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ต่อไปจะเลือกแถบ Rotate 90 องศา CCW แถบนี้คือการปรับหมุนในทิศทาง 90 องศา แต่จะเป็นทิศทางที่ทวนเข็มนาฬิกา ตอนนี้ผมจะเลือกที่แถบเดิมอีกครั้ง ต่อไปจะเลือกที่แถบ Rotate 180 องศา แถบนี้คือการปรับหมุน 180 องศา ในทิศทางตามเข็มนาฬิกา จากนั้นก็จะเลือกที่แถบ Flip Horizontal แถบนี้คือการปรับพลิกด้านในแนวนอน และตอนนี้ผมจะเลือกที่ Rotate 90 องศา CW เพื่อที่จะแสดงในส่วนของแถบ Flip Vertical แถบนี้คือการปรับพลิกด้านในแนวตั้ง สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ Subscribe ก็อย่าลืมนะครับ เพราะเนื้อหากำลังเข้มข้นขึ้นทุกตอน และทั้งหมดนี้รวมถึงวิดีโอก่อนหน้าอีก 2 ตอนที่อยู่ในชุดนี้ ก็คือวิธีการใช้เครื่องมือ Free Transform สำหรับปรับแต่งเพื่อบิดเบือนรูปทรงในรูปแบบต่างๆ ที่ทำได้ในโปรแกรม Photoshop.